การปิดการขายที่ดีที่สุด คือการเปิดการขายที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดตัวเรารู้ปัญหาของผู้คนนะครับ แก้ปัญหาของผู้คนนำเสนอในสิ่งที่เขาอยากรู้เมื่อไหร่ แก้ปัญหาให้กับผู้ฟังได้ 100% พี่จะปิดการขายแบบ 100% อัตราการปิดการขายเนี่ยเอาง่ายๆไม่ใช่10 ต่อ 1อัตราการปิดการขาย10 ต่อ 1หมายถึงการเล่าแผนการตลาด มันอาจจะมีคนสนใจแค่1คนใน10คนหรือว่าปิดสมัครแค่1คนใน10คน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่รู้ปัญหาของเขา เปิดการขาย100คน ปิดการขาย100คน เพราะฉะนั้นพี่ต้องรู้สิ่งนี้ครับสิ่งสำคัญที่สุดในการจะไปแก้ไขปัญหาของเขาได้เราต้องถามเขาตรงๆเลยว่าเขามีปัญหาด้านไหน นี่ keyword สำคัญมากๆนะครับพี่ๆครับอันดับแรกครับถ้าเกิดมีคนสนใจเนี่ยหรือว่าติดต่อมาทาง Facebook หรือว่าต่างๆก็ตามสนใจในธุรกิจอินดีมแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องไปคุยกับเขาเลยนะครับพี่จดไว้นะครับพี่ต้องบอกตัวเองก่อนนะครับว่าวันเนี้ยที่พี่มาทำอินดีมเนี่ย คืออะไรนะครับพี่ลองพูดแบบนี้นะ ที่ผมมาทำอินดีมเนี่ยเพราะผมเป็นหนี้ พี่เป็นหนี้ไหมครับ อันนี้คือการจั่วหัวแล้วนะครับพี่เป็นหนี้ไหมครับอย่าบอกนะว่าพี่ชนะผม ผมเป็นหนี้200,000ชิงตัดหน้าไปเลยเราเป็นหนี้อะไรชิงตัดหน้าไปก่อน เขาบางคนก็จะตอบมาเลย พี่ชนะ พี่เป็นหนี้2 ล้าน เห็นไหมปัญหาเขาเรารู้แล้วปัญหาเขาเป็นหนี้เยอะเยอะกว่าเราอีกนะครับ พี่ชนะผมจริงเหรอพี่ ผมมี200,000เนี่ยผมยังเครียดเลยพี่ ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนเนี่ย มาปลดหนี้ พี่ไม่ต้องบอกผมนะ ว่าพี่เครียดไหม เห็นไหมครับเราเข้าไปอยู่ในใจเขาแล้วเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราต้องถามเขาเราจะเข้าไปอยู่ในใจเขาแล้วเสร็จปุ๊บ เราแก้ปัญหาเขาเลยทีเนี้ย ถ้าเกิดผมช่วยพี่ได้ อินดีมช่วยปลดหนี้ให้พี่ได้ครึ่งหนึ่งพี่โอเคไหม ร้อยทั้งร้อยเขาจะตอบว่าโอเค นะแต่เราก็จะถามต่อไปว่า จะโอเคกับการที่ ทุ่มเท ที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองสำหรับการปลดหนี้หรือเปล่า พี่จะโอเคกับการทุ่มเทที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับสำหรับการปลดหนี้หรือเปล่า ผมขอพี่รับฟังผมก่อน ทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่ง อินดีมจะช่วยพี่ปลดหนี้ได้หรือเปล่ามันเริ่มต้นจากพี่จะฟังผมหรือเปล่า อันนี้ผมเน้นๆให้นะแต่ที่จริงเราต้องพูดน้ำเสียงเนี่ยเหมือนแบบ monotone ที่จริงใจอาจจะมีใส่พลังไว้นิดนึง ด้วยความจริงใจ นะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ สรุปแล้ว นะครับพี่คิดว่าเขาอยากฟังไหม พี่ตอบผมมา ตอบเปิดไมค์แล้วตอบผมมาได้นะครับ พี่คิดว่าพี่อยากฟังไหมถ้าพี่เจอคำถามแบบนี้ เปิดไมค์แล้วตอบผมมา ไม่ต้องพิมพ์ครับอันนี้คืออัดเสียงพี่เปิดไมค์แล้วตอบผมมา ใครก็ได้
อยากฟังค่ะ
อยากฟังใช่ไหมเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหม
ใช่ค่ะ
เห็นไหมทุกคนอยากฟังเห็นไหม ผมเชื่อว่าหนี้ที่พี่สร้างขึ้นมาเนี่ย
อยากฟังครับ
โอเค ตอนนี้ผมจะถามต่อนะ เราจะเข้าไปอยู่ในใจเขาแล้วนะ ผมเชื่อว่าหนี้ที่พี่สร้างมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ย เพื่อเอามาจุนเจือครอบครัว ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ผิดพลาดเพราะ หาจ่ายมันไม่ได้ อันนี้คือเราจะพูดให้เขาเนี่ยดูดีเลยเขาจะไปใช้อะไรก็ตาม แต่เราจะบอกอย่างนี้นะว่า ผมเชื่อว่าหนี้ที่พี่สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาจุนเจือครอบครัว ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็เกิดการผิดพลาดเพราะหาจ่ายมันไม่ได้ เห็นไหม พี่เห็น keyword นี้หรือยัง พูดให้เขาแบบว่าเขารักครอบครัวของเขาแล้วก็เขาที่เป็นหนี้เนี่ยพ่อเขาเอามาจุนเจือค่าใช้จ่ายในครอบครัวและหลายคนก็เป็นแบบนี้แหละ และพี่เป็นแบบนี้ไหมผมถามหน่อย พี่เป็นแบบนี้ไหม ตอบผมมาได้
ใช่ค่ะ
เป็นแบบนี้เลยใช่ไหม เห็นไหม
ใช่ค่ะ
เราเข้าไปอยู่ในใจเขาหรือยังถ้าพูดแบบนี้พี่เข้าไปอยู่ในใจเขายัง
เข้าไปแล้วค่ะ
keyword สำคัญมากเห็นไหม keyword สำคัญมาก แล้วเราก็รู้สึกเครียดมันมาตลอด ผมไม่ได้ทายใจพี่นะ เพราะผมไม่ใช่หมอดู แต่ว่าผมรู้สึก เดียวกันกับพี่เลย เพราะผมรู้สึกเดียวกันกับพวกพี่เลย นั่นแหละ โชคดีของผมน่ะตรงที่อินดีมมาช่วยผมไว้แล้วเห็นไหมเราจะเริ่มเข้ามาหาอินดีมแล้วนะ พี่จำ keyword นี้ได้ไหม เราเข้าไปอยู่ในใจเขาเสร็จปุ๊บเราก็เหมือนเป็นตัวเขาเลยทีเนี้ยนะครับ เราก็เหมือนเป็นตัวเขาเลยนะครับ เห็นไหม และพี่ก็รู้สึกเครียดมาตลอด ผมไม่ได้ทายใจพี่นะ เพราะผมไม่ใช่หมอดูแต่ว่าผมรู้สึกเดียวกันกับพวกพี่จริงๆโชคดีของผมตรงที่อินดีมมาช่วยผมไว้แล้ว เห็นไหมเห็นนะพี่เห็น keyword นี้ยัง โชคดีที่อินดีมมาช่วยเราไว้แล้วอ้าวนี่แหละเราจะกำลังจะนำเสนออินดีมนะที่เนี่ยและทีนี้เราก็ต้องวายตัวเองวายตัวเอง ผมอยู่ในเส้นทางที่ มีบริษัทมาช่วยผมปลดหนี้ อันดับแรกสุด ผมไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ต้องคิดว่าพี่จะทำได้หรือเปล่า อันนี้บอกงี้นะ อันดับแรกสุดผมไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ต้องคิดว่าพี่จะทำได้หรือเปล่า คิดว่าพี่อยากจะฟังผมหรือเปล่าก็พอ เห็นไหม เนี่ยเราจะเริ่มให้เขามาฟังเราแล้วเราจะเริ่มให้เขามาฟังเราแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องใส่คำถามไปแบบนี้นะ ถ้าพี่พร้อมจะฟังผมยินดีจะเล่าให้ฟัง นะเราจะถามเขาแล้วนะ เราต้องถามความพร้อมเขาก่อนอยู่เฉยเราจะเล่าให้ฟังไม่ได้เราต้องสร้างคุณค่าให้ตัวเองก่อน เพราะเรามีดีมาช่วยแล้วแล้วเราก็ไปถามเขาว่า ถ้าพี่พร้อมจะฟังผมยินดีจะเล่าให้ฟัง ไม่ใช่เล่าเรื่องอินดีนะครับ เล่าเรื่องส่วนตัวผมนี่แหละ เห็นไหมเรายังไม่เล่าอินดีนะเล่าเรื่องส่วนตัวเราก่อนแล้วก็วายของเราไปก่อนว่าที่ผมเริ่มต้นเส้นทางของผมเนี่ยในอินดีมเนี่ย มันเป็นยังไง นี่อันนี้ keyword นะ ผมก็เล่า why ของผมไปผมก็เล่าไปของผมไปผมมาทำอินดีมเนี่ยเพราะผมเป็นหนี้200,000มีปัญหาแบบนี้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  ผมก็จะเล่าปัญหาของผมไปหลังจากนั้นปุ๊บ เราก็บอกว่าผมก็เคยผ่าน เราจะดักเขาไว้ก่อนเราจะดักเขาไว้ก่อนผมก็เคยผ่านและเจ็บมาเหมือนพี่นี่เลยเหมือนพี่ๆเลย ทำเครือข่าย ทำไปสักระยะหนึ่งไม่ประสบความสำเร็จ พอเจอเครือข่ายที่ง่ายๆกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ซะงั้นนะ พอให้ไปผมไปเทรดหุ้นเทรด forex ผมก็ทำไม่เป็น นะ จนมาเจออินดีมเห็นไหมเราจะเข้ามาอินดีมนะ เรานี่เจออุปสรรคมาหลายๆเหมือนกับเขาเลย อาจจะเจอเครือข่ายแต่ทำยากไม่เคยประสบความสำเร็จเลยพอเจอเครือข่ายที่เหมือนจะทำง่ายกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ซะงั้น จะให้ไปเทรดหุ้นเทรด forex ก็ทำไม่เป็นไม่มีความรู้ด้านนี้ แต่อันนี้มีแต่นะครับ แต่นะ มันจะมีแต่นะจนมาเจออินดีม เพราะพี่ก้องเป็นเจ้าของบริษัท อันดับแรกเลย นะครับอันดับแรกเลยนอกจากอินดีมจะช่วยปลดหนี้ผมได้แล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคุณก้องไม่มาหลอกผมแน่นอน เพราะเขาเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเป็นคนของสื่อของสังคม และมีกิจการส่วนตัวเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยแต่ที่เขาเปิดบริษัทอินดีมกรุ๊ปขึ้นมาเนี่ย เพื่อสร้างเครื่องมือให้สำหรับพวกเราทุกคนเนี่ย มาสร้างรายได้ปลดหนี้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผมเชื่อมั่นในบริษัทนี้ผมเชื่อมั่นในผู้บริหารคนนี้ เขาไม่หลอกลวงเราแน่นอนครับ พี่รู้จักพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เราก็จะได้ keyword ตรงนี้เข้ามานะครับเราก็จะได้ keyword ตรงนี้เข้ามา เสร็จแล้วนะครับ เขาบอกว่ารู้จัก พอเขารู้จักเราก็ เข้าไปในโหมด บริษัท สินค้า แผนการตลาด ปิดจบครับ หลังจากที่เราเล่าเรื่องราวตรงนี้เข้าไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าต่อให้เขามีเงินตอนนั้นหรือไม่มีเงินตอนนั้น เขาจะหามาสมัครครับ พี่จำ keyword ได้ไหม พี่จำ keyword ได้ไหมอันนี้10 นาทีเองนะ10 นาทีเองนะ10 นาทีพี่ก็เข้าไปอยู่ในใจเขาแล้วอะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็อยู่ที่การที่พวกพี่เองเนี่ยต้องทุ่มเท เรื่องอะไรบ้าง บริษัท สินค้าแผนการตลาด หลังจากนั้นก็ใช้ระบบในการทำงานของทีมแบบนี้ ปิดสมัคร สิ่งที่พี่ต้องรู้เลยนะครับหนึ่งพี่ต้องรู้ว่าพี่เป็นผู้ให้ พี่ไม่ได้ไปรับโอกาส ในเมื่อพี่รู้ปัญหาของเขาแล้วอินดีมจะช่วยอะไรเขาได้สองแผนการตลาดนะครับไซส์ไหนที่มันคุ้มค่ามากที่สุด ก็นำเสนอไซส์นั้นเลยเอาที่พี่เชื่อที่สุดอะว่ามันดีที่สุดนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดสุดท้ายแล้วเขาจะสมัครไซส์ L หรือไซส์ S ก็อยู่ที่เขาเลือกเองแต่เราจะนำเสนอสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด หลังจากนั้นการที่พี่จะปิดสมัครเขาได้พี่ต้องบอกตัวเองก่อนว่าที่มาทำอินดีมเนี่ยก็อยากจะประสบความสำเร็จ เอาจริงเอาจัง ถ้าพี่มาเอาจริงกับผมนะครับมั่นใจว่าผมเนี่ยนะจะเป็นคนหนึ่งที่จับพี่มาประสบความสำเร็จไปด้วยกัน พี่เอาจริงกับผมไหมครับผมเอาจริง 100% ถ้าพี่เอาจริงกับผม 100% ผมเล่นกับพี่200เลย เห็นไหม เราจั่วหัวมาเสร็จแล้วเนี่ยเราจั่วหัวมาเสร็จแล้วเราเข้าไปอยู่ในใจเขาแล้ว เราจะไม่นำเสนอธุรกิจก่อนที่เขาจะเปิดใจรับฟัง แต่พอเขาเปิดใจรับฟังแล้วร้อยทั้งร้อยครับต่อให้แผนอินดีมเนี่ยมันจะแบบดีไม่ดีขนาดไหนก็ตาม เขาจะอยู่ในใจเราเราจะไปอยู่ในใจเขาเขาจะเชื่อเราเราจะปิดสมัครเขาได้ โดยที่การเป็นผู้ให้โอกาส ไม่ใช่ไปเอาไปให้โอกาส เก็ตไหมครับพี่ๆครับ ผมจะถามทีละคนนะครับผมจะถามทีละคนแล้วนะ โอเคนะครับถามพี่ลุงก่อน พี่ลุงครับ ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ผมเล่ามานี่มันจะซึมซับครับถ้าเกิดพี่ทำต่อเนื่องนะครับ20 วัน พี่จะเก่งเหมือนผมเลย มันจะเข้าไปอยู่ ในสมองอัตโนมัติเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมบอกเนี่ยนะพี่ลุง get ไหมการจั่วหัว พี่ลุง get การจั่วหัวไหม
Get ค่ะ Get ค่ะ
เราคือนักแก้ปัญหา หรือว่าเราคือ คนที่สร้างปัญหา เอางี้
เราคือผู้แก้ปัญหาค่ะ
นะเราคือผู้แก้ปัญหา เราจะนำเสนอในสิ่งที่เราอยากรู้หรือเขาอยากรู้ครับ
ใช่ค่ะ เราจะนำเสนอในสิ่งที่เขาอยากรู้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ เรา แก้ปัญหาผู้ฟังได้ เราจะได้อะไรครับ
เราจะได้อะไร เรา ถ้าเราแก้ปัญหาให้เขาได้
ใช่
เราจะได้อะไรอย่างนี้เหรอคะ
เราก็ได้เขานั่นแหละ
ใช่ <laughs> จะตอบว่าจะได้เขา
โอเคนะครับนะ
ใช่แล้วก็จะได้องค์กรมาหนึ่งคน
และการโจหัวของผมตอนแรกเนี่ยผมบอกว่าวันเนี้ย ที่ผมมาทำอินดีมเพราะผมเป็นหนี้พี่ลุงมองเห็นอะไรไหม มองเห็นอะไรไหม และถ้าเกิดว่า
มองเห็นค่ะ
คนส่วนใหญ่อะ คนส่วนใหญ่เป็นคนรวยหรือคนเป็นหนี้ครับผมถามพี่ลุงหน่อย
ส่วนใหญ่เป็นหนี้ค่ะ
เราทำงานอยู่กับคนส่วนใหญ่นะเพราะฉะนั้น
โอ้ ใช่ค่ะ
เราเนี่ยได้แก้ปัญหาคนส่วนใหญ่เลย เพราะถ้าเกิดเราแก้ปัญหาคนส่วนใหญ่ได้ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งหรือความร่ำรวยมาหาเราแน่นอน ยิ่งเราแก้ปัญหาเขาได้เขาจะเอาปัญหาเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมได้อีกเยอะแยะมากมายเลยเหมือนกับเราเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกเลยว่าสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ย มันมีมูลค่าแพงมาก ซึ่งผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ฝึกฝนนะครับฝึกฝนแล้วก็ ลงมือทำนะครับอาจจะทดสอบก็ได้ฝึกฝนหมายถึงการทดสอบนะถ้าฝึกฝนพูดคนเดียวมันไม่เกิดประโยชน์มันคือการทดสอบการทดสอบคือ ทดสอบกับรายชื่อทดสอบกับคนใกล้ตัวทดสอบกับใครก็ได้ที่อยู่ใน Facebook ถ้าเขาไม่เอาสิ่งที่พี่จะได้คือ ประสบการณ์
ประสบการณ์
ใช่
ค่ะ
พี่จะได้ประสบการณ์แต่ถ้าเขาเอาล่ะ สิ่งที่พี่ได้คือ ความมั่นใจและความภาคภูมิใจ เห็นไหม ถ้าเขาเอาสิ่งที่พี่จะได้คือความมั่นใจและความภาคภูมิใจ ปอนไป10 คนไอ้มีคนเดียวเอาอ่ะอ้าว พี่ฟื้นยังอ่ะพี่ภาคภูมิใจขึ้นมายังพี่ฟื้นพี่มีความมั่นใจขึ้นยังผมเชื่อว่าถ้าพี่ปิด1 คนได้2 3 4 5 6 7 8 9 10ง่ายมาก แต่คนแรกเป็นอะไรที่มันยาก แต่มันไม่ยากเกินคนคนหนึ่งจะทำได้ อันนี้ตอนนี้ต้องเชื่อผมนะเพราะฉะนั้นนะ keyword นะที่ผมให้ไปหนึ่งเลยนะครับ และหลายคนนะครับต้องยึดหลัก การเป็นผู้ให้โอกาส การไปแก้ปัญหา การเข้าไปอยู่ในใจเขาแล้วก็แก้ปัญหาของเขาแล้วเราจะช่วยอะไรเขาได้บริษัทอินดีมจะช่วยอะไรเขาได้ ถ้าเรารู้ปัญหาเขาเราแก้ปัญหาให้เขาได้แล้วเราช่วยเขาได้ สิ่งที่เขาจะตอบแทนกลับมาคือเขาจะทำ โดยไม่ลังเล และเขาจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็ทำเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกไปนะครับก่อนหน้านี้หมายถึงว่าการที่เราจะไปเปิดเราไปแก้ที่แก่นเลยนะครับ เราไปแก้ที่แก่นเลยนะ เราจะมีคำถามคำถามหนึ่งที่ไปถามเขาเนี่ยนะครับ อินดีมช่วยปลดหนี้ให้พี่ได้ครึ่งหนึ่งพี่โอเคไหมถ้าเขาบอกว่าโอเค พี่จะโอเคกับการทุ่มเทที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองสำหรับการปลดหนี้ครั้งนี้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เรากำลังบอกเขาว่า เขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมเพื่อที่จะสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อมาปลดหนี้เขา ถ้าเขาโอเคเสร็จปุ๊บถ้าเขาสมัครเข้ามาเขาไม่ทำเราไม่ผิดแล้วนะ เพราะเราถามมาก่อนแล้วอันนี้พี่ get ไหม ทุกคนในห้องนี้ get ไหม
เก็ตค่ะ
เห็นไหม เราจะไม่ได้แก้ที่ปลายสายนะเราจะไปแก้ที่แก่นเลยนะครับเราจะไปแก้ที่แก่นเลยเพราะเราถ้าเกิดเราแก้ที่แก่นเอาง่ายเขาสมัครเข้ามาเขาก็ต้อง อยากทำอ่ะเพราะเขาตอบกับเราแล้วล่ะแล้วพอเขาตอบกับเราแล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วเราจะถามไปว่านะครับ ผมขอพี่รับฟังผมก่อนทำไม่ทำอีกเรื่องนึง อินดีมจะช่วยพี่ปลดหนี้ได้หรือเปล่ามันเริ่มต้นจากพี่จะฟังผมหรือเปล่า เห็นไหม เนี่ยเรากำลังสร้าง keyword ให้เขาเนี่ยยอมรับฟังเราโดยอัตโนมัติโดยที่เขา คำถามเขาก็แบบว่าโอเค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  เห็นไหมมันไม่ใช่คำถามปลายปิดนะ แต่มันเป็นคำถามปลายเปิดแต่คำถามของเราคือเขาจะตอบแค่ใช่ใช่ใช่โอเคโอเคโอเคตกลงตกลงตกลง อันนี้ผมทวนให้นะ เห็นไหม เนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เข้าไปอยู่ในใจเขาเลยนะครับผมเชื่อว่า หนี้ที่พี่สร้างมาเนี่ยเพื่อมาจุนเจือครอบครัวใช่ไหมครับ เสร็จแล้วมันก็เกิดการผิดพลาดเพราะเราหาจ่ายมันไม่ได้ แล้วเราก็รู้สึกเครียดมาตลอด ผมไม่ได้ทายใจพี่นะผมไม่ใช่หมอดูแต่ผมเนี่ยรู้สึกเดียวกับพวกพี่จริงๆ โชคดีของผมตรงที่อินดีมมาช่วยผมไว้แล้ว เห็นไหมเราจะโจงมาไปอินดีมนี่ผมทวนให้พี่แบบโอ้โหแบบคอร์สนี้แบบแค่คอร์สนี้มันก็แบบหัวเปิดกระโหลกได้หลายคนนะ <laughs> เปิดกะโหลกได้หลายคนถ้าพี่ฟังซ้ำๆพี่เอาไปเรียบเรียงใช้เป็นของตัวเองได้นะครับไม่ต้องเหมือนผมทั้งหมดแต่ต้องรู้แก่นของมันแค่นั้นเอง โอเคนะครับ เราใช้เวลานะครับในการนะครับสอนครั้งนี้เนาะก็18นาทีนะครับ18นาทีก็ทั้งไปทั้งกลับนะครับทั้งทวนซ้ำด้วยผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนจะได้ประโยชน์จากตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่า ใครอยากจะลองพูดเหมือนผมไหม มีใครอยากจะพูดเหมือนผมไหมตอนเนี้ย ลองพูดมาแต่อันนี้ผมจะอัดเสียงไว้แล้วก็เก็บไว้แค่นี้เดี๋ยวจะส่งให้อีกทีนึง โอเคนะครับ